สวัสดีค่ะอาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันนะคะในส่วนของเลขเจ็ดดาวเสาร์นะคะอยู่คู่กับเลขอะไรดีที่สุดนะคะก่อนจะฟังการวิเคราะห์นะคะก่อนจะพาวิเคราะห์เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยและนะใครที่อยากได้เบอร์โทรศัพท์มงคลแบบเฉพาะดวงบุคคลนะคะคัดเฉพาะเลขดีเลขมงคลเฉพาะคนคนเดียวนะคะก็สามารถที่จะปรึกษาสอบถามนะคะจัดวางเบอร์มงคลกับอาจารย์วาได้นะคะก็แอดไลน์นี้ไปเลยนะคะอ่ะในส่วนของดาวเสาร์ เลขเจ็ดนะคะโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ปรัชญาทางโหราศาสตร์เขาว่ากันแบบนี้นะดาวเสาร์นะคะก็ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกนะเข้ากับดาวอื่นๆได้ค่อนข้างน้อยมากนะคะความเป็นดาวเสาร์เนอะโลกส่วนตัวสูงนะคะไม่ชอบให้ใครแบบว่าเข้ามา ล่วงรู้หรือว่าเข้ามายุ่งยากวุ่นวายในชีวิตอะเนอะลักษณะคนวันเสาร์ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเออไม่ชอบสุงสิงอะไรกับใครมากมายนักเป็นคนที่ชอบเก็บตัวมีโลกส่วนตัวนะคะอะดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกเนาะที่ดาวเสาร์เนี่ยจะเข้ากับตัวเลขเอ่ออื่นๆเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะคะอ่ะอันดับที่หนึ่งเลยคงหนีไม่พ้น เจ็ดแปดแปดเจ็ด คู่มิตรใหญ่นะคะบางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วแล้วอาจจะงงว่าดาวเสาร์เนี่ยธาตุไฟเขามีคู่ธาตุเขาอยู่นะทำไมถึงไม่เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงคู่ธาตุเนาะอ่ะให้อันดับที่หนึ่งเนี่ยเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเพราะว่า ดาวเสาร์นะคะกับราหูนะคะก็เป็นมิตรต่อกันนะคะในตำนานนิทานดาวเรื่องหนึ่งนิทานชาติเมนเรื่องหนึ่งนะซึ่งอาจารย์วาก็ให้ความรู้แล้วก็พูดบ่อยๆมากนะคะมีชาติหนึ่งดาวอาทิตย์นะคะ เป็นเพื่อนกับดาวเสาร์นะคะอยู่ๆเนี่ยนะก็อยากที่จะจับกินเพื่อนตัวเองนะคะดาวอาทิตย์ในชาตินั้นเนี่ยเป็นพญาครุฑนะคะดาวเสาร์เป็นพญานาคนะคะวันหนึ่งเนี่ยก็จะจับนาคกินจะจับพระเสาร์กินพระเสาร์นะคะก็หนีตายนะไปเจอราหูนะคะก็เลยขอความช่วยเหลือนะคะจากราหูแล้วราหูก็ช่วยซะด้วยนะคะราหูก็เลย ตวาดขับไล่พญาครุฑไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเสาราหูก็เลยเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคู่มิตรนะคะที่ช่วยเหลือพึ่งพาได้ในยามยากในยามคับขันในยามที่แบบเกือบตายละเรียกว่าหนีตายมาขอความช่วยเหลือเลยนะคะก็สำหรับคู่นี้นะคะในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยยังบอกว่าเมื่อเมื่อโคจรมาเจอกันนะคะภิควณะโชคใหญ่ในชนสานะคะพระราหูจรต้องพระเสารานะคะนี่แหละนะคะก็ทำให้มีโชคใหญ่ส่วนใหญ่นะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเมื่ออยู่ในพื้นดวงชะตาใครนะคะ คนนั้นเนี่ยเรียกว่าดวงเศรษฐีนะ เพราะว่าจะต้องมีเงินแบบหลักร้อยล้านขึ้นไปนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ คู่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ หลายคนก็เลยอยากหา เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ มาใช้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าช่วยดึงเงินก้อนจริงๆ เป็นโชคใหญ่จริงๆนะคะ อยากรวย อยากเป็นเศรษฐีนะคะ แต่ว่าที่ไหนได้ มันจะต้องดูพื้นดวงของตัวเองด้วยนะคะ ว่าพื้นดวงตัวเองเนี่ยใช้ดาวเสาร์ได้ไหม ใช้ราหูได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ไม่เหมาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยใช้ไปก็เกิด ทุกข์นะคะ เกิดโทษมากกว่าที่จะเป็นเอ่อเรื่องดีมากกว่าส่งเสริมดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คนเราเนี่ยต้องทำอะไรไม่เกินตัว ไม่เกินดวงตัวเองนะคะ มัน มันประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยได้ แต่ก็ตามดวงตามบุญกรรมวาสนาของตัวเองนั่นแหละค่ะที่ทำมาว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อะไรที่มันเกินตัวเกินดวงมันก็คงไปไม่ได้ไปไม่รอดนะคะ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนบางคนฟังมาแล้วแบบโอ้โหพูดอย่างนี้หดหู่ท้อแท้ใจเหลือเกินนะคะ เราต้องรับความจริงหรือว่าเข้าใจธรรมชาติเนอะ เพราะว่าคุณก็เห็นนะ คุณใช้ชีวิตมาจนถึงป่านนี้นะคะ ฐานะนะ ความร่ำรวย ความมั่งมีนะคะ มันไม่เท่ากันอยู่แล้วอะนะ ถ้าทำได้เหมือนกันทุกคนนะคะ คงไม่มีคนรวยมาก คนคงไม่มีคนจนนะคะ บนโลกใบนี้คงฐานะเท่าเทียมกันทั้งหมด ซึ่งมันเป็นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าคนเราเนี่ยทำบุญวาสนามาต่างกันนะคะ การทำบุญก็ต่างกัน ทานศีลภาวนามีไม่เท่ากัน รักษาศีลไม่เท่ากันนะคะ แต่จะประสบความสำเร็จเท่ากันมันก็เป็นไปไม่ได้ และการกระทำเหมือนกันนะคะ หมายถึงการกระทำในเรื่องของการมุ่งมั่นขยันหาเงินหาทองอะไรก็ตามนะคะ การลงทุนการทำธุรกิจต่างกัน ดังนั้นจะให้ร่ำรวยเท่ากันทุกคนมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องเข้าใจว่าโอเคดวงของเรามาแบบนี้เท่านี้นะ อ่ะ มัน มันเห็นผลสำเร็จที่มันต่างกันอยู่แล้ว อ่ะ โอเค ไปไกลเลยนะ พูดแล้วก็ไปไกลเลย อ่ะ สำหรับอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องยกให้ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ number one แน่นอน ถัดมานะคะ ก็ต้องยกให้ เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะคะ คู่สมพล ก็เป็นคู่ที่ให้พละกำลังค่ะ ในด้านของกระบวนการความคิดวิเคราะห์นักวางแผนโครงการระยะยาว โครงการใหญ่นะคะ ดาวพุธเลขสี่นะคะ ก็คือมันสมองพูดคิดเขียนอ่านนะคะ ไหวพริบ สติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะ ดาวพุธนะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบรอบรู้นะคะ ในเรื่องของทางโลกอะไรทั้งหมดอะ ดาวเสาร์นะคะ ก็เป็นดาวที่มีความอดทนสูงนะคะ รอบคอบละเอียดนะคะ อ่า เมื่อ เมื่อ เมื่อสองดวงนี้นะคะ โคจรอยู่ด้วยกันก็เรียกว่าคู่สมพลนะคะ ก็ให้กำลังความแข็งแกร่งนะ แข็งแกร่งทั้งกายและใจ กำลังมันสมองต่างๆนะคะ ก็ดีมากๆนะคะ สำหรับคู่นี้เหมาะกับคนที่ ชอบทำงานใหญ่นะคะ มีความอดทนรอคอยความสำเร็จที่ดีนะคะถัดมานะคะก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคู่นี้เนี่ยดาวเกตเมื่อโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันก็จะต้องให้พลังดาวเสาร์คูณสองเสียอาจารย์บางคนก็อาจจะคิดอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเจ็ดเจ็ดต้องดีด้วยไหมอืมมันต่างกัน <laughs> มันมีความต่างนะคะด้วยจากตำราและจากการที่ประสบการณ์นะคะจากการเช็คดวงชะตานะคนที่มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจะโชคดีค่ะในด้านของที่ดินอสังหาโชคดีในด้านของผู้ใหญ่เมตตาโชคดีในด้านของไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเออมักจะมีโชคอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของที่ดินอสังหามันจะไม่เหมือนกับเจ็ดเจ็ดนะมันก็เป็นอะไรที่ เอ่อแปลกเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันต่างกันนะถ้าใครที่ลองสังเกตชีวิตตัวเองนะคะใครที่มีคู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหรือใครที่ใช้เบอร์โทรเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ลองสังเกตตัวเองดูดูนะคะก็จะมีเสน่ห์กับผู้ใหญ่นะคนแก่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยก็จะได้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะมาแบบแปลกๆนะคะอ่ะถัดมานะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะคู่ธาตุไฟของเรามาละซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นคู่คู่ธาตุไฟนะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าธาตุเข้ากันได้โดยธาตุอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาให้ผลในทางของความรุ่งโรจน์นะคะ ให้กำลังนะคะในด้านของเอ่อ ความเป็นธาตุอะก็คือประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจการงานการเงินก็คือมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากนะคะในลักษณะของความเป็นธาตุไฟแต่ว่าจากตำนานนิทานดาวนะคะตำนานนิทานดาวเนี่ยนะมันก็จะส่งผลนะนะว่าเขาเนี่ยนะคะเคยเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยก็ถูกเพื่อนหักหลัง เพื่อนก็จะจับกินใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคู่เลขเนี้ยมันก็เลยมีข้อเสียที่ค่อนข้างสาหัสเหมือนกันถูกแทงข้างหลังนะคะจากเพื่อนสนิทจากคนสนิทนะคะถูกทำร้ายแล้วก็ต้องแบบระหกระเหเร่ร่อนนะคะต้องหนี ไปพึ่งราหูใช่ไหมในตำนานนิทานดาวเรื่องนั้นนะคะก็ทำให้มันหมายหมายถึงการพลัดถิ่น การจากถิ่นที่อยู่การร่วงตกจากตำแหน่งนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ไปซึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยเวลาจะมาเห็นในพื้นดวงชะตาใครนะคะเอ่อเวลาที่เราเช็คดวงเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้แหละ ถูกเลื่อยขาเก้าอี้นะคะถูกคนใกล้ตัวหักหลังโดยเฉพาะเรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยน่ากลัวมากนะหรือว่ามักมีปัญหากับบิดานะคะหรือว่ามีความ ไม่สมบูรณ์นะคะในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะอ่ะดังนั้นค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะข้อดีนะคะคือสำเร็จสูงสุดข้อเสียนะคะก็คือ การที่อาจจะรักษาอะไรไว้ไม่ได้ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ถัดมานะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ ถือเป็นคู่เลขที่ไม่มงคลทุกประการนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหาความรักคดีความอุบัติเหตุนะคะ เลือดตกยางออก มีปัญหาความทุกข์ทรมานทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์ในเรื่องของความรักครอบครัวสารพัดเลย อาจารย์วาขออนุญาตพูดรวมๆนะคะ ในคู่เลขที่เหลือที่มองว่าไม่มงคลนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นหลักการวิเคราะห์ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์วาก็วิเคราะห์ไว้ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับใครที่สนใจนะในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ฟังกันจนมาถึงตอนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และใครอยากได้เบอร์มงคลค่ะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป